สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาพามาเฮ็ดน้ำหมักผลไม้ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดจากมะนาว เพราะว่าไปเก็บมาจากสวนตาแล้วมันเหลือหลาย วัตถุดิบก็มีมะนาว น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงครับ ดีที่สุด ปริมาณผสมกัน 1 ต่อ 1 คือน้ำตาลทรายแดง 1 กิโล มะนาว 1 กิโล ก็จะมีที่ใส่ มาเริ่มเฮ็ดเลยครับ ผมเคยเลี้ยงหมูนะ มันจะเอาไปผสมน้ำกับจุลินทรีย์ EM ครับ เฮาหมักนี่ไว้ประมาณ 7 มื้อ 7 มื้อก็ใช้ได้ครับ มันก็สิคล้ายๆ เป็นจุลินทรีย์คือกัน แต่มันเป็นจุลินทรีย์แบบผลไม้นะครับ เป็นหมักจากผลไม้ มันก็จะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอม มันเฮ็ดให้มันไล่แมลง คันเฮาผสมกับน้ำให้สัตว์เลี้ยงกิน มันก็ การระบบขับถ่ายมันก็ดี ใส่ควบคู่กับอันจุลินทรีย์ EM EM เฮาก็ขยายได้ เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดวิธีขยาย EM ให้เบิ่ง อันนี้ผมก็หั่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็น้ำตาล ปากถุงนะครับ ยี่ห้ออิหยังก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็นน้ำตาลทรายแดง เทลงไปเลย คนครับ ไว้ ปิดฝาไว้เพื่อบ่ให้แมลงเข้า มดเข้าไปเจาะ นี่เราเอาไปตั้งไว้ในฮ่มครับ 7มื้อ แล้วมันก็สิมีน้ำของมันเองล่ะ มันขึ้นมาเลย 7มื้อใช้ได้ กลิ่นหอม